อืมเรามีอะไรนะฉันว่าถึงเวลาต้องโละของเก่าๆแล้วล่ะ เดี๋ยวนะนี่อะไรนะว้าวนี่มันเตตริสนี่สงสัยจังมาอยู่นี่ได้ไง
เดี๋ยวเธอพูดว่าไงนะอะไรนะแผงควบคุมอวกาศเหรอ
<laughs> ไม่ใช่หรอกแซมมี่มันคือเตตริสเกมอิเล็กทรอนิกส์ฉันเล่นมันตอนเด็กๆน่ะ
เกมเหรอสูขอเล่นหน่อยส
ยังไม่ได้หรอกมันต้องใช้ถ่านถึงจะเล่นได้บางทีเธอน่าจะมีนะ
ิ แป๊บนะ นี่ไง
ขอบใจจ้าเยี่ยมใส่ไปแบบนี้และตรงนี้เรียบร้อย
เร็วเปิดเร็ว
ฉันพยายามอยู่ อืมไม่ทำงานแฮะมันอาจจะเก่าไปเลยเปิดไม่ติดแล้วอ่ะ
โอ้สูฉันอยากเล่นเตตริสมากเลย
รู้อะไรไหมฉันว่าเราทำเตตริสกันเองได้นะมาเร็วเดี๋ยวทำให้ดู
น่าสนใจมาก
ไงทุกคนวันนี้เราจะทำเตตริสจากกระดาษแข็งกัน
เตตริสคุณเคยเล่นไหมบอกในคอมเมนต์หน่อยสิ
ในการทำเราต้องใช้กระดาษแข็งและกาว
เรายังต้องใช้ถ่านไหมสู
<laughs> ไม่ต้องแล้วแซมมี่เราทำได้โดยไม่ต้องใช้มัน อย่างแรกเราต้องใช้กระดาษ สิบหกคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรฉันกำลังวาดแบบของเตตริสของเราด้วยดินสอและไม้บรรทัด ฉันว่าฉันลืมดินสอแฮะแซมมี่หยิบดินสอให้หน่อยจ้า
เอาสีไหนดีแดงฟ้าหรือจะเป็นเขียว
<laughs> ขอบใจจ้ะดินสอปกติที่มีแกรไฟก็พอ
โอเคถ้าเป็นฉันจะเอาสีฟ้านะ รับนะ
เยี่ยมขอบใจจ้าเอาละทาบไม้บรรทัดและวาดกรอบให้มีความกว้าง สาม เซนตามแนวยาวและกว้าง สองจุดห้า ตามแนวกว้าง
ซูซี่ฉันลอง search เตตริสในอินเทอร์เน็ตมามันเจ๋งมาก มันเป็นแบบนี้ปี๊บปี๊บปี๊บและตุ้ม
<laughs> ใช่เลย
สูวาดเร็วๆฉันอยากเล่นแล้ว
พยายามอยู่แซมดูสิตอนนี้เราได้อะไร กรอบซี่กว้าง สาม เซนโดยแต่ละซี่ยาว หนึ่ง เซนและนี่ก็ หกจุดห้า เซนทีนี้ก็ตัดส่วนตรงกลางออก
รับคัตเตอร์ไป
<laughs> ขอบใจจ้ะแซมทุกคนขั้นตอนนี้ต้องระวังด้วยนะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยก็ได้ แล้วเราก็ได้กรอบแบบนี้ทีนี้เราต้องทำอีกสามชิ้นแบบนั้นและติดมันเข้าด้วยกัน
โอ้สูมันไม่ง่ายเลยนะขอให้พ่อแม่ช่วยได้นะทุกคนมาสนุกด้วยกันไง และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆไงล่ะ
ดูนี่สิ perfect เลย ทีนี้ก็ติดกรอบกับชิ้นส่วนกระดาษแข็งที่เราวาดสี่เหลี่ยมไว้แล้ว ฉันจะใช้พู่กันแตะกาวและกระจายมันไปตามขอบกระดาษแข็ง แบบนี้ เยี่ยม
สูสี่เหลี่ยมของเตตริสสีสันสวยงามแต่ของเธอไม่เห็นสวยเลย
อย่ากังวลไปแซมมี่ มันคือขั้นต่อไป
ก็ได้
นี่คือกรอบสวยๆของเรา <laughs> ทีนี้ต้องเขียนตัวเลขลงไป ตัวเลขเหล่านี้จะบอกระดับเกมของคุณ
สู่เตรียมพร้อมนะ ไม่นานฉันจะไปถึงระดับสุดท้ายและทิ้งเธอไว้
<laughs> เดี๋ยวได้รู้เลย แล้วก็ถึงขั้นตอนที่สนุกแล้ว เราจะลงสีให้ชิ้นส่วนเตตริส
ซูซี่ฉันต้องช่วยเธอแล้วล่ะ ฉันหยิบสีมาแล้ว
แซมมี่ไม่ต้องใช้สีหรอก เราจะใช้สีสเปรย์แทน
ว้าว เจ๋งเลยซูซี่
ทุกคนอย่าลืมป้องกันใบหน้าตอนพ่นสีสเปรย์ด้วยนะ นี่คือเตตริสสายรุ้ง <laughs>
ซูซี่ ฉันขอท้าเธอ
อู้รับคำท้าฮูยะยะยะ
เฮ้ยยยยยย
เอาล่ะ ทีนี้ฉันจะวาดเส้นสี่เหลี่ยมบนชิ้นส่วนที่สดใสของเรา อีกนิดเดียวเราก็จะสู้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์เตตริส
เฮ้ซูรักนะ
<laughs> ว้าว เยี่ยมเลยแซม ดูสิว่าชิ้นส่วนนี้ใส่ได้ไหม เย่ยอดเลย
สูเธอไม่ต้องกังวลนะ นี่คือเตตริสที่ดีที่สุดในโลกเลย เพราะฉันเป็นคนช่วยเธอทำไง
<laughs> ก็คงเป็นงั้นแหละแซม เอาล่ะ เหลือแค่ชิ้นเล็กๆแล้ว แถบเล็กๆนี้จะบอกว่าคุณอยู่ในระดับไหน เราต้องติดมันเข้าด้วยกัน
สูเธอได้กลิ่นไหม
ฉันได้แต่กลิ่นกาว
และฉันได้กลิ่นชัยชนะ
เอาล่ะ perfect ถึงเวลาแข่งแล้ว
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเชิญพบกับการต่อสู้ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างนักเล่นเตตริสสุดเจ๋งสองคน
แซมแต่เธอไม่เคยเล่นเตตริสนี่
ไม่มีปัญหาสู่
โอเคจ้างั้นฉันเริ่มก่อนนะ
เข้าที่ระวัง ไป
โอ้เร็วเข้า เย่ใช่แล้ว เยี่ยม เธอไม่ใช่คู่แข่งฉันหรอกแซม
หยุด รอบแรกจบแล้ว
ฮู้ไม่ง่ายเลยแฮะ แต่ฉันทำได้ในเวลาแค่สามสิบวิเอง
มาดูสิว่าเธอจะทำยังไงกับระดับสอง
ลุยเลย
เตรียมตัว ระวัง ไป
โอ้ อันนี้ยากกว่าแฮะ เยี่ยม อันนี้แหละ เออ ตรงนี้ perfect อันนี้ตรงนี้
หยุด หมดเวลาสู่
โอ้ทำไมเป็นงี้ล่ะ ใกล้จะชนะแล้วเชียว
สู่ผู้น่าสงสาร หลบทางให้มืออาชีพหน่อย
เอาล่ะ เข้าที่ ระวัง ไป
อ่ะฮะ โอเค อันนี้ตรงนี้ เย้ เจ๋ง เทนเทนเท
ว้าว แซมมี่ แค่สิบห้าวิเองเหรอ ทำได้ไงน่ะ
มันเป็นวิธีลับนะซูซี่ ตอนเธอทำเตตริส ฉันแอบไปซุ่มเรียนวิชามา
ฉันก็ต้องยอมรับนะว่าเธอเล่นเตตริสได้เยี่ยมเลย
มีใครแย้งไหม
<laughs> ไม่มีแน่นอน ทุกคนถ้าชอบเตตริสของเรากดไลค์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆอีกมากมาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกัน